สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ksuperbike นะครับ วันนี้จะพามาชม Ducati นะครับ Panigale R นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า คันนี้ คาร์บอนทั้งคันเลยครับแต่งสำนัก เล็กครับพี่เล็กนะครับ อ่า นี่ครับเจ้าของ เจ้าของร้านทำรถอยู่นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมขอเช็ดเลนส์กล้องแป๊บนึง อ่า จะเป็นคาร์บอนนะครับทุกชิ้นนะครับ แทบทุกชิ้นเลยดีกว่าไม่ใช่ทุกชิ้นเออ ข้างหลังนี้จะเป็นคาร์บอนด้านนะครับ ล้อเป็นของ Panigale วี โฟร์ นะครับ วี โฟร์ อาร์ นะครับ วี โฟร์ เอส หรือ วี โฟร์ อาร์ วะเออ R มั้ง ดูสภาพรวมๆนะครับคันนี้ เจ้าของ สุดจริงนะครับคันนี้ อ่าตอนนี้แบตหมดนะครับลืมบอก ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแบตนะฮะ สตาร์ทไม่ได้ อ่าโช้คนะครับตัวนี้น่าจะเป็นโช้คเดิมนะครับโอลิน
ออกมาพรุ่งนี้ เอานี่พาพี่สาวมาด้วยเหรอ
เมื่อวานก็ถามอย่างเงี้ยพี่เล็ก
เอาเลย จำไม่ค่อยได้ไงเองมาหลายคนพี่ก็เลยจำไม่ได้
นี่จะเป็น
โอ้โห
เป็นอ่าคาร์บอนหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นเป็นเกลียวด้านนะครับ ล้อ ตัวนี้โฟอาร์มได้มาอยู่แล้วนะครับของ Panigale หนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับ แต่ล้อเป็นของ วี โฟร์ นะครับที่บอกนะครับก็คือเขาสับ สับไว้นะครับ ท่อเทอร์มิโนนินะครับ ของแต่งก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำสีนะครับ นี่ สภาพ ใครขี่นี่หล่อเลยนะครับ ชิลสโมกผมไม่รู้ว่าเป็นของเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ ก็จะพามาดู Panigale R ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูเจ็ดเก้าหก Monster เนี่ยนี่ครับเจ้าของ เจ้าของครับเจ้าของ ไม่ได้บอกเขาเลยนี่แต่งอะไรมั้งเนี่ยพี่
แต่งตามกำลังครับ
แต่งตามกำลัง อันนี้แต่งตามกำลัง อ่ะ ท่อนะครับเป็น Akrapovic คู่นะครับ
ส่วนมากจะได้อภินันทนาการจากเจ๊ออยไทยสังคมครับ
เจ๊ออยไฟสังคม นี่นะครับ ข้างหลัง เป็นเพียวคาร์บอน นะครับ กันดีด ท่อไทเทเนียม ฟูๆกันไปเลย สวยจัดนะครับท่อ ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับเป็นเพียวคาร์บอนหมดเลยนะครับผม สายถัก สายถัก สายกดนะครับ
ชุดล่างสวิตช์ชุดบนเอิญ
ชุดล่างสวิตช์ชุดบนเอิญนะครับ นี่ Ducati ใครขี่รอครับคันนี้ใครขี่รอเลย ชุดบนนะครับเป็น
สกอต
สกอต นี่กุญแจได้มาจากไหนเนี่ย
กุญแจเป็นจากประธานภัยสังคมครับเจ๊ออย
กุญแจกุญแจเท่มากกุญแจเท่มาก
แก๊งแก๊งภัยสังคมนะครับนี่
นี่อย่าอย่ามองเห็นเป็นไรนะนี่เขาทำผมแบกกลางเฉย
<laughs>
ผมแบกกลางเฉย
กุญแจจะเป็นของประธานภัยสังคมประมาณนี้ครับ
กุญแจ ก็เดินมา ลงนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ
ชุดเกียร์ชุดเกียร์ยงลิโซมา
ชุดเกียร์ยงลิโซมานะครับชุดเกียร์ยง นี่ทุกจุดจริงๆคันนี้ ใครสนใจทำรถก็ร้านอยู่ ท่าม่วงนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวังขนาย ซอยศาลเจ้าโพไม้นะครับถามคนน่าจะรู้นะครับ แน่นอน ฟังเสียงนะครับฟังเสียง
อ้าว
เจ็ดเก้าหก
อะไรนี่มึงจะไปทอดทำไมไม่ต้อง
คันนี้เป็นปีสิบสี่ประกอบนอกนะครับ
นี่มึงจะทอดยาง
ไม่สองหมื่นแปดสามเก้า เสียงออกเป็นลูกๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเผื่อมี วี โฟ วี โฟ มารีวิวเดี๋ยวผมจะมาคอยรีวิวให้นะครับวันนี้ก็
เดี๋ยวรออาทิตย์หน้า วี โฟ ยังไม่เสร็จตอนนี้ไปแลบสีอยู่
อาทิตย์หน้านะครับ วี โฟ มาอาทิตย์หน้านะครับเจอกันอาทิตย์หน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม